ครูบาสครูบาสครูบาสร่างกายดีครับ ครูบาสเข้าค่ายแล้ว
หารายการได้เลย
หารายการหารายการ
หารายการเลย
หมอบอกต่อยได้แล้ว
ดูขาครับดูขา
เดินดูสเต็ปสเต็ปเท้าขาแน่นอนแน่นอนครับเนี่ย ออกกำลังกายเช้าเย็นครับช่วงนี้ร่างกายดีครับเนี่ย เข้าบ้านตรงเวลาไม่ออกนอกบ้านแล้วทุกวันเนี่ย ออกกำลังกายอย่างเดียวครับทุกวันออกกำลังกายอย่างเดียวเลยเนี่ย ร่างกายดีมากร่างกายดีมากเนี่ย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ ตื่นเช้าขึ้นก็ออกกำลังกายตอนเย็นก็มาออกกำลังกายที่ค่าย ตอนเช้าก็ออกกำลังกายที่บ้าน วันนี้วันนี้วันจันทร์ลงนวมเลยเดี๋ยวมีลงนวมอีกเดี๋ยวครูบัสลงนวมอีกนะ นะ เดี๋ยวลงนวมอีกวันนี้ลงนวม
ลงนวมเลย
โอ้ลงนวม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หมอหมอบอยถึงสมอง
เออ
นักมวยไปดูไว้นะเวลาผมชกลมนี่มันสวยนะ
สวยสวยเนี่ยครับดู
ธรรมชาติเลย
เขาให้ออกไลน์ว่าเราบ่ให้ออกไลน์ออกพอดีพอดีออกพอดีพอดี
พอดีพอดี
อืมโอเค นะครับร่างกาย เออ
เรียนคือ
เออมันเมื่อยมันมันมันเบื่อ เออมันเบื่อเออโยนข่ายดี
ขับรถมัน โอ้ร่างกาย
เอออยู่บ้านวิ่งอย่างเดียวนี่น้ำหนักดีแล้วครับ เจ็ดสิบเจ็ดกิโล
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม เจ็ดสิบเจ็ดครับน้ำหนักปล่อยเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย ตอนเช้าออกที่บ้านตอนเย็นออกที่ค่าย นะครับ กลับมา โอเคแล้วนะครับครูบาสแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ยังแข็งแรงครับยังแข็งแรงร่างกายดีครับ ดูดูดูลีลา ลีลากระโดดเชือกครับดูลีลาดูลีลา ดูครับ ร่างกายดีมากครับครูบาสตอนนี้เนี่ยดูดูดูลีลากระโดดเชือก แน่แน่ เบิ้งไว้เบิ้งไว้เบิ้งไว้เวลาโดดเชือกเบิ้งไว้เด้อ เออเออหวัดดี เนี่ยดูไว้โดดเชือกไหมเขาโดดไม่หยุดเลยเนี่ย อืมถึงจะได้ ดูดูดูครูบาสโดดเชือก ร่างกายทำร่างกายครับทำร่างกาย อืม บ่เมื่อยเลย
ฝึกขาเนี่ยฝึกขา การเต้นเชือก
อ่า
อย่า
อย่าหยุดอยู่เสืออย่าโดดอยู่เสือวันดอก
ได้
เออโดดไปเรื่อยอ่าอันละอ่า
ปกตินักมวย
อ่าสิโดดอยู่กับเสือ
โดด ชื่อว่า
เออโดดเสือเนี่ยอ่าอ่า อ่า
ได้สอนสอน สมัยผมโดด
สมัครเล่น อ่าสมัครเล่น อ่าเนี่ยครับเนี่ยดูขาดูขาเต้นไปเรื่อยอ่าดีนะ เนี่ย อันโดดว่าเป็นมันสิติดได้นี่ ขันบ่หัดมันสิติดขาได้โดดเนี่ยนี่อืม
เดิน
อ่า อ่า นี่ครับดูดูดูครับเนี่ยดูสเต็ปขา เนี่ยอืม อ่า
ไปฝึกครับ
อ่า
ฝึกวันละนิดเดี๋ยวเก่งเอง
อ่านะครับ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้หอบแล้ว อ๋อเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา <laughs> อ่าเบิ่งกันเบิ่งกันเด้อเพิ่งกลับมา ครับนี่ดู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  ดูดูครูบัสดูครูบัสเลย ครูบัสซ้อมมวยแล้วนะครูบัสซ้อมมวยแล้วนะ อืม ใกล้ๆเด้อ เจน เจน เชน นี่ดูครูบัสซ้อมมวยครับ กลับมาเป็นนักมวยใหม่แล้วครับกลับมาเป็นนักมวยใหม่นักมวยใหม่ของค่าย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว Tingtour Muaythai จะหารายการให้ต่อย อ่าเดี๋ยวหารายการให้ต่อย อืมเดี๋ยวหารายการให้ต่อยครับ อืม นะหารายการให้ต่อยเดี๋ยวหารายการให้ครูบัสต่อย ครับเป็น เป็นนักมวยในสังกัดนะครับตอนนี้ สังกัดสามารถพยัคฆ์อรุณยิม อืม เป็นนักมวยอยู่ในสังกัดแล้วตอนนี้เข้าค่ายซ้อมมวยแล้ว เข้าค่ายซ้อมมวยแล้วอ่า อ่าเข้าค่ายซ้อม
วันละนิดวันละนิด
<laughs> วันละนิดนี่วันละนิดนะครับวันละนิดแต่เยอะแล้วครับวันนี้เยอะ วันละนิดแต่เยอะมากวันนี้เยอะมากวันละนิดแต่เยอะมาก <laughs> พอดีพอดีเด้ออย่าหักโหมเลยเด้อ ฮะ เอาพ่อเจ้าของไหวก่อน <laughs> อย่าหักโหมเยอะอย่าหักโหมเยอะ